กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกสุขุสุคนสมองสุบอนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเดือน วันนี้ก็ออกป่าหาล่าดอกกระเจียวพี่น้องป้าด ลายได้ลายเกินขาดพี่น้องมานขนาดจนเคิงกระตาแล้วเดี๋ยวเราก็สิหาต่อไปอีกเนาะ ดอกกระเจียวแดงพี่น้องเอ้ยมาหารอบก่อนดอกกระเจียวขาวแต่เฮามารอบนี้มาหาดอกกระเจียวแดงพี่น้อง เพราะว่าดอกกระเจียวขาวนั้นมันแก่ไปแล้วเนาะ มากับพ่อน้องเดือนคือเก่า
สบายดีพี่น้อง ให้ดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย
ลาลายอันลายแนวพี่น้องเอ้ย
พากันเลาะโคกเลาะโคกไปหมดแล้ว
เดี๋ยว มาเลาะโคก บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ย เสียงจักจั่นฮ้องสนั่นอยู่ไม่ยั้งพอน้องเดือน
ดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย
เห็นอีกแล้ว
โอ้ดอกหนึ่ง
ใส
งาม
ใสใส
นี่
โอ้ยคือมางามแท้นะ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ป๊าดพี่น้องเห็นบ่ ดอกงามอะไรอะไรวะ
นี่ดอกหนึ่งเฮ้ย นี่ข้างล่างนี่ก็ดอกหนึ่ง
ใส
เออ
โอ้ยดอกขี้ได้แท้ คือคนเห็นแท้เนาะ น้องเดือนเห็น
คนเห็นเป็นดอกที่ได้ดอกงามมาแล้ว
เอ้า ผู้หล่อไปนะผู้
ดอกเห็นดอกแรกคือคนเห็น คือเห็นดอก
เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ งามงาม ดอกกระเจียวก็อยากอึดหน่อยจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนมาหาซับหลาย มีแต่ห้อยเขาซับเอา บ่ได้มีแต่ห้อยคนซับพี่น้องเอ้ยสัตว์ก็กินเนาะ
ใช่ด้วย
งัวควายก็กินมีแต่ห้อยอันงัวกัด
เอาไปด้วย
อะไรพ่อน้องเดือน นี่ห้อยคนเอาพี่น้อง อิหยังพ่อน้องเดือน
นี่พี่น้อง สังเกต
เอา
วิธีมาป่ามาโคกเขาลืมป่าลืมหยังเนาะเห็นใบไม้ใหญ่เขาก็จะเอามาเห็ดนั่นนี่เนาะ
ลืมหมวกว่าแม่นลืมปลา
<laughs> ลืมหมวกพี่น้องเขามาโคกมาป่าเขาจะเอาใบไม้อัน
เอาเลาะเงาะปลาออกแต่ถาม
แต่เคยเขางามจังเลย
โอ้ย
หอมเอ้าหมวกไปตก
<laughs> นะเฮ้ยดอกนะเฮ้ยงามมาดิ นะ
เก็บ
เอาติ
โอ้งามคือผู้เก็บอีหลีเนาะ
งามคือคนเห็น
หอม
อะไรของเธอ
หอม
มีแต่ห้อยงัวกินพี่น้องเลย
ชื่นใจ
โอ้ย สาวพี่บ้า เดี๋ยวแม่น้องเดือนกับสิพาหาเลาะไปเรื่อยๆเนาะ คือแนวนี้งัวกินพี่น้อง งัวกัดกินดอกมันไปแล้วเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อึดพอสมควรอยู่ เพราะว่างัวก็กิน คนก็หาหลาย เดี๋ยวแม่น้องเดือนก็สิพาเลาะไปทางนั้นเนาะ ป๊าด ดอกนี่งามอีหลี บ่งกินได้นี่
บ่งบ่ โอ้ บ่งกินเนาะ ได้เครื่องกระต่าเลยพี่น้องเอ้ย
ป๊าดโธ่ เต็ม จะสิเต็มกระต่าเลย เดี๋ยวเราก็ไปทางไหนอีกนะ เลาะไปทางนั้น แล้วก็ไปหาขุดหมากขนุนเลย พอน้องเดือนนะบ่จักโคกพี่น้องมาทางนี้นะ เพิ่นบ่เคยมา เคยมาก็มากับแม่น้องเดือนเนาะ แต่ว่ามาบ่หลายเทื่อเนาะ ก็เลยบ่จื่อบ่ได้ มาหาก็มาหาถิ่นไกลอยู่พี่น้องเอ้ย มาหาแถวโคกบ้านดงดอกไม้เนาะ เฮ้ย เราไปฟอดนะเจ้า เดี๋ยวก็สิเลาะไปทางนี้ ดอกนี้คือเป็นจังซี่ว่ะ เอ้า โอ้ย หอม เอาให้ดอกแดงกระดม
หอมขนาด
เอาเลย นี่เอาเนี่ย กระเจียวขาว
กระเจียวขาวเลยตัวนี้
มันแก่
แกงแซ่บพี่น้องเอ้ย
มันดอกกินหมากมันผู้ดอกนะจังหน่อย
หอม หอมเลยดอกกระเจียวขาว
เอา หอมสำข่อยอยู่
กลัว
อยู่ ไปอยู่นำดอกกระเจียวผู้เด้อ บ่งจับแขนแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย ตกใจจนสั่น เฮ้ย เพ่งเอ้ย จะไปทางใดล่ะพ่อน้องเดือนก็หายอีกแล้ว นี่ดอกนี่พี่น้อง เกิดในดินไฟไหม้เนาะ โอ้ย มดกิน บ่งกิน นี่ดอกนะ ป่าไฟไหม้ก็สิเห็นง่ายพี่น้อง นี่ งาม เอาเมื่อเฮาก็สิเมื่อลวกหรือว่าเมื่อต้มพี่น้องเอ้ย ต้มให้มันสุกแล้วก็ กินกับป่นกับแจ่วเนาะ กินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บ พอน้องเดือนก็จักไปทางใดหายเลยพี่น้องเอ้ย เพลงเอ้ย โยก็ระบาดอยู่ทางใด พอน้องเดือนน่ะบ่เห็นว่าซั่นเมื่อไงได้อว่าซั่น บ่เห็นจังไดข่อยคือเห็นอยู่ มันจะตาบ่ดีติ พอน้องเดือนน่ะบ่เห็นบ่เห็นว่าซั่นบ่มีไปดอนใหม่ว่าซั่น บ่เห็นจังไดแม่น้องเดือนคือยังเห็นอยู่เนาะพี่น้อง ดอกน่ะงามงาม เห็นอยู่บ่เฮ้ย ฮะ บ่เห็นว่าซั่น พอน้องเดือนน่ะบ่เห็นบ่เห็นว่าซั่นอยากไปดอนใหม่เลยพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนก็ยังเห็นอยู่เนาะ
กิน
ปองลงเบิ่งเนาะ ฮ้อนเด้
น้ำบ่ห่ม
ไป พอน้องเดือนว่าเห็นแต่ในมักแดงว่าซั่นไปเผาต้นมักแดงเนาะ ก็เห็นแต่ในมักแดงตัว เอาขวดนะ
อ๋อนี่ขึ้นกระตาเต็มกระตาเลย
งามอดีอรอพี่น้องเอ้ยกู คอยว่าตัดตรงนี้เฮ้ยนี่ ซ้ำเมื่อละขวดน้ำถือจะทางลงหรือบ่ขวดน้ำนะ
ผมไป จุกนะ
สอบมาเนี่ยเอามามีดนะพอสิสอบ
สอบเอาบ่
แก่นี่ แก่
อืม
ดอกขาวๆนี่มันแก่ ดู เป็นงาม
มันเต็มตาตัวนี้โอ้ยอ่อน
ว้าวงามเลย
ใช่เฮ้ย
เต็มตา
เอาขึ้นใหม่ดูเฮ้ยไงขึ้นมาหนาจังนะ
งามเนาะ
งามแฮง
ไปงาม
ดอกกระเจียวงามเอ้ยคนน่ะ <sighs> ไม่อยากสิว้าว
เราเลิกกัน
เลิกก็เลิกสิ
ว้าทางลุมนะพอน้องเดือน เบิ่งรู้ตัวข่อยได้
ตัวนี้แล้วตัวไปใส่แต่สีแสบเนาะ จะสอบมันออกยังน่ะอ่อนๆนะ
ว้าเฮ้ย งามแต่อันนี้ เหมือนคนเก็บเลยจ้า
โอ้ยข่อยก็ได้คือกันนั่นแหละ
นี่ข่อยได้ได้ งามอันนี้อร่อยเนาะพี่น้อง จุดเต็มกระตาบางกว่าโพดโพ ถูสามสิ
สามสิกินมื้อนี้ ปะเลาะกลับนะบัดนี้เนาะหาเลาะคุณไปขนุนอีกเนาะ
วางนะ เต็มกระตาไปเลย เนาะ
ปะ
ปาดงามอันนี้ มาหาหลายอันหลายอย่างพี่น้องเมื่อนี้ หาทั้งดอกกระเจียวหาทั้งคุดแมงขนุน แมงขนุนก็ได้อยู่แต่บ่ทันหลายพี่น้องเลยเดี๋ยว แม่น้องเดือนมาหาดอกกระเจียวแล้วแม่น้องเดือนก็สิกลับไปหาคุดแมงขนุนอีกพี่น้องเมื่อนี้ มาเมื่อนี้บ่ให้เสียเที่ยวเนาะให้ได้ทั้งสองอย่างเลย โอ้ก็ได้ดอกกระเจียว เดี๋ยวแม่น้องเดือนใส่เบิ่งแมงขนุนแม่น้องเดือน เมื่อยอันนี้จนหอบพี่น้อง แมงขนุนหักก็ได้น้อยหนึ่ง ประมาณ20 โตพี่น้องเลย เราจะพาหาดอกกระเจียวอีกจะคราว แล้วก็สิกลับไปขุดแมงขนุนอีกพี่น้อง อยากยังต้องหาให้ได้แม่น้องเดือน ปาดงามอันนี้ดอกนี่ <coughs> ดอกกระเจียวก็ได้เต็มตาเลยพี่น้องเลย แมงขนุนก็ต้องให้ได้เต็มของเมื่อนี้ งานนี้สู้ตาย พอน้องเดือนก็หายอีกแล้ว สังเกตพอน้องเดือนเสียนดอกกระเจียวอยู่ เหยียบเหยียบนั่นนะทกขึ้นตีน ขาเบื้องซ้าย
เกือบ
นี่ดอกนี่ก็
เดี๋ยวเขาเหยียบระเบิดใช่ปะ
ความรุน
เขาเหยียบระเบิด
ตาพอน้องเดือนกับพอเฉพาะจังหวะบ่เห็นดอกกระเจียวนะพี่น้อง ดอกกระเจียวเพอเวอร์อยู่ก็ยังเหยียบ ใช่เอาไปเอา
เฮ็ด
ช่องดอกจะเห็นอยู่ดอกงาม นี่พอว่าเจ้าเห็นดอกนี่
เขาเห็นดอกอยู่นะ
<laughs> โอ้ยพอน้องเดือนที่ยังกันพี่น้อง เห็นดอกอันเน่า
ว่าดอกกระเจียวขาวได้ดอก
ๆเพิ่นก็ได้เพิ่นเห็นดอกงาม <laughs> แล้วแล้วนะพี่น้องเฉพาะแต่บ่เห็นดอกกระเจียว โผล่เลยนะพอน้องเดือนนี่ หาไปทางนักกะสิมีพี่น้องเลย พอน้องเดือนเราจะไปขุดแมงขนุนเขาก็สิไปต่อแมงขนุนพี่น้องนั่นดอกนี่ ม่วนได้พี่น้องเลยหาดอกกระเจียวนี่อ้าบง เอ้าก็น้องเดือนเห็นเทปอันนี้ เฮ้ยเห็นนานเลยเอ็ดเฮ้ย
เฮ็ดอะไรบ่ อ้าดี
แต่ก่อนมันออกเป็นหมู่ได้เฮ้ย เคียงดู
ลงมาลงโผล่ไปแทน
เห็นนานเลยพี่น้องนี่
ดอกเดียว
เคียงดู
งามงามเลยปุ๊แข็ง
หาบางเฮ็ดแทน คลิปหนึ่งเชื่อได้แล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องเดือนเนาะผิดพลาดประการใดหรือว่าคำใดว่าบ่สุภาพหยาบคำก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC บ่สุขุสุคนเนาะ พอกันใหม่คลิปหน้ากราบสบายดี